บรรยากาศตอนเช้าครับ มารอรถแล้วก็ มาแวะซื้อกาแฟใส่ถุง บรรยากาศหน้าที่พักอย่างนี้นะครับช่วงนี้สายแล้วนะครับแปดโมงกว่าแล้ว รถมารอรับแล้วครับ ขึ้นรถก่อนนะครับแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีวันอังคารที่ สามพฤศจิกายนสองห้าหกสามนะครับผม เรามาติดตาม update สถานการณ์ Covid-19 กันต่อนะครับผมจะเริ่มกันที่สิงคโปร์นะครับสำหรับสิงคโปร์วันนี้นะครับประจำวันที่สามพฤศจิกายนสองห้าหกสามนะครับผม ในวันนี้ก็มีผู้ติดเชื้อภายในประเทศนะครับสองรายครับผมสองรายติดเชื้อภายในประเทศนะครับเป็นเคสในหอพักคนงานนะครับ สองรายแล้วก็เคสในชุมชนไม่มีติดเชื้อนะครับในชุมชนไม่มีนะครับเคสชุมชนเป็นศูนย์นะครับผม และนอกจากนี้ก็ยังมีเคสนำเข้านะครับเคสนำเข้าเจ็ดรายครับ มีเคสนำเข้าจากต่างประเทศเจ็ดรายรวมก็เป็นเก้ารายนะครับเฉพาะภายในประเทศก็มีแค่สองนะครับจากหอพักคนงานครับผมครับ เราดูรายละเอียดนะครับว่ารายละเอียดเบื้องต้นนะครับผม จาก เมื่อวานนะครับวันที่สองไม่มีการยืนยันได้ออกจากโรงพยาบาลนะครับ ครับผมและยังอยู่ในโรงพยาบาลนะตอนนี้นะครับมา update เมื่อคืนวันที่สองที่ผ่านมานะครับ สี่สิบหกรายนะครับยังอยู่ในโรงพยาบาลนะครับผม แล้วก็ที่รักษาหายออกจากโรงพยาบาล ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ รายนะครับจากยอดผู้ป่วยทั้งหมด ห้าหมื่นแปดพัน ยี่สิบเก้า รายครับ ยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสม ห้าหมื่นแปดพันยี่สิบเก้า รายที่รักษาหายก็ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ รายนะครับ ในจำนวนที่ยังอยู่ในโรงพยาบาล สี่สิบหก รายนี้ไม่มีใน ห้อง ไอ ซี ยู นะครับผม ครับและยอดผู้เสียชีวิตก็ ยี่สิบแปด รายเท่าเดิมครับยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับ ครับสำหรับรายละเอียดเบื้องต้นในสิงคโปร์ก็ สาธารณสุขสิงคโปร์ update เมื่อตอนเที่ยงที่ผ่านมานะครับ ก็อย่างว่านะครับมีแค่แค่หอพักคนงานสองรายนะครับไม่มีเคสชุมชนมีเคสนำเข้าเจ็ดรายครับรวมเป็นเก้านะครับสำหรับประจำวันที่สามพฤศจิกายนสองห้าหกสามนี้นะครับผม เราไปต่อกันที่เมืองไทยนะครับว่าเป็นยังไงไปดูศูนย์โค รายงานของศูนย์ Covid-19 ของเมืองไทยเรานะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างสถานการณ์ครับ สำหรับเมืองไทยเราก็ ผู้ติดเชื้อภายในประเทศก็เป็นศูนย์นะครับไม่มีผู้ติดเชื้อภายในประเทศนะครับแต่ก็มี เคสนำเข้านะครับนำเข้าจากต่างประเทศอยู่นะครับสิบรายครับสิบรายเป็นเคสนำเข้าจากต่างประเทศนะครับผม ก็อยู่ในสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้นะครับ ตามนี้ครับผม สำหรับสำหรับสิบรายสิบรายนะครับสถานที่กักตัวอยู่แล้วนะครับผมและ ผู้ติดเชื้อทั้งหมดในเมืองไทยนะครับ ติดเชื้อทั้งหมดรวมยอดติดเชื้อสะสมนะครับ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดรายนะครับผม ครับ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด รายนะครับแล้วก็หายป่วยแล้วก็ สามพันหกร้อยห้า รายนะครับ ที่ยังรักษาอยู่นะครับยังรักษาอยู่หนึ่งร้อยสามสิบสาม รายนะครับผม และยอดผู้เสียชีวิตก็ ห้าสิบเก้า รายนะครับผมสำหรับเมืองไทยของเรานะครับ แล้วก็ผมจะต่อที่มาเลเซียนิดนึงนะครับแค่ว่าผมไม่ได้เข้าไปดูรายละเอียดมากครับแต่ผมดูแค่ยอดผู้ป่วยที่ว่าทั้งหมดนะครับผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ในมาเลเซียสำหรับประจำวันที่สามวันนี้นะครับสามพฤศจิกายนนะครับ หนึ่งพัน เลยนะครับ หนึ่งพัน กว่านะครับ หนึ่งพันห้าสิบสี่ รายนะครับยังมียอดผู้ติดเชื้อเยอะนะครับระดับหลักพันเลยนะครับ เป็น ส่วนมากก็มีแต่เคสภายในประเทศทั้งนั้นนะครับเคสนำเข้าแต่ละวันไม่ถึงสิบนะครับที่มาเลเซียครับ ครับผมรายละเอียดก็มีเท่านี้นะครับขอบคุณที่แวะเข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับขอบคุณทุกการติดตาม ทุกกำลังใจกดไลค์กดแชร์แล้วเข้ามารับชมเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมได้มีแรงใจได้สร้างคลิปต่อๆไปนะครับผมขอบคุณที่ติดตามขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมครับบ๊ายบายครับ